สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาทานอาหารอร่อยๆ และเป็นอาหารทะเลสดๆ เลยนะคะ จากพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้ทะเลเลย ย่านบางแสนหาดวอนนะคะ เป็นอาหารทะเลพื้นบ้านนะคะทุกคน ซึ่งรสชาติเด็ดราคาดีและสดใหม่อร่อย เป็นมิตรกับเรานะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลย และนี่นะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ และเมนูแรกเป็นแกงคั่วกะทินะคะ ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ พร้อมกับทะเล ซึ่งก็มีหมึกกับกุ้งนะคะทุกคน มาเป็นชามแบบนี้เลยนะคะ และต่อมาก็คือชามต้มยำมาเป็นหม้อเลย ต้มยำทะเล และก็ห่อหมกปลาอินทรีและห่อหมกทะเล เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูข้างในว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ และจานนี้ก็เป็นหมึกผัดน้ำดำนะคะทุกคน ตัวหมึกกำลังมีไข่อยู่ข้างในแน่นๆ จุกๆ กันไปเลยนะคะ ตอนนี้มาพร้อมๆ กันเลย 4 เมนูนะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นมาด้วยนะคะทุกคน เรามาดูกันว่าต้มยำกุ้งกับหมึกเป็นยังไง นี่ กุ้งอวบๆ ขาวๆ หวานๆ สดๆ อ้วนๆ กันไปเลยนะคะทุกคน น้ำข้นจัดไปนะทุกคน ซดน้ำแซ่บๆ นะคะ และก็แกงคั่วก็นัวนะคะทุกคน สีสันน่ารับประทานนะคะ เมนูที่นี่มีหลากหลายมากๆ เลยนะคะ แต่เราก็คงกินได้ไม่เยอะ กินไม่ไหวนะคะ เราก็เอาพอประมาณนะคะ ส่วนห่อหมกนี่นะคะ ก็คือราคาน่ารักมากๆ เลยนะคะ ถ้าเป็นห่อหมกทะเลนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้ห่อนี้ห่อนี้ นี่ห่อหมกทะเลนะคะ ก็จะมีเนื้อปลาอินทรี มีอะไรนะ กุ้ง มีหมึก แล้วก็มีไข่แมงดาด้วยนะคะ ห่อละ 50 บาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นห่อหมกปลาอินทรีเฉยๆ นะคะ ห่อนี้ 25 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง เนื้อปลานะคะ เขาย่างมาใหม่ๆ หอมๆ หอมกลิ่นใบตองย่างมากๆ เลยนะคะ มันทำให้ห่อหมกนั้นรสชาติดีขึ้นนะคะ คือย่างแบบนี้คือถูกต้องนะคะทุกคน นี่หน้าตาแบบนี้เลย ถ้าเป็นทะเลอันนี้ 50 บาท ถ้าเป็นปลาอินทรีล้วนๆ อย่างงู้นคือ 25 บาทนะคะทุกคน นี่ก็ตามมาทานกันได้นะคะ ราคาน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะ อย่างจานพวกเนี้ยก็อยู่ประมาณ 120 150 อยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ใครที่สายอาหารทะเลหมึกหมึกกุ้งกุ้ง ปลาหอยอะไรเงี้ย มาโดนเลยต้องถูกใจแน่ๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จัดข้าวไปเป็นหม้อเลย นี่กินแป๊บเดียววาบหายไปเลยนะคะ คือเหมือนตัดต่อคือระหว่างนั้นคือกำลังนัวกันอยู่นะคะ ลืมถ่าย แล้วไฟในหม้อยังมีเราเลยเอาแกงคั่วมาอุ่นในหม้อนะคะ ทุกคน ต้มยำเราแบ่งใส่ชามเล็กๆ แบ่งให้ทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้มันก็อยู่ในถ้วยน้อยของเราแล้วนะทุกคน นี่เป็นยังไงล่ะ นานๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ พอแกงคั่วนี่เอามาอุ่นในหม้อนี่มันก็กินร้อนๆมันก็อร่อยก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ย้ายจากถ้วยมาอยู่ในหม้อนะ เพราะว่าต้มยำมันหมดแล้วเนาะ นี่ยังไม่หมด เป็นเมนูหมึกกระเทียม หมึกทอดกระเทียม ปกติจะทอดชุบแป้งหนาๆใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่มีแป้งเลยอะทุกคน ฟินมากๆ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังไม่หมด เราจะจบท้ายไปด้วยอะไรอีก นี่ปลาทูทอดก็มา ทอดกรอบๆกินได้ตั้งแต่หัวยันหางนะทุกคน บอกเลยว่าพิกัดร้านนี้อยู่ที่หาดวอนภานะคะ อยู่หลังมอบูรพา ชื่อว่าร้านป้าแม้วนะคะ ตามมาทานกันได้อยู่ที่ชลบุรีบางแสนนะคะ ใครที่กำลังตามหาร้านอาหารอร่อยอร่อยราคาดีๆนะคะ ตามมากันได้เลยจ้า และปิดท้ายด้วยกะเพราหมูแบบนี้เลยทุกคน จบด้วยสามัญนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปกินที่ไหนอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า